สวัสดีครับพี่น้องครับ จะพูดเรื่องการแข่งขันในโลกปัจจุบันนี้ สังคมไทยเราเนี่ยมัน อยู่ในท่ามกลางการแข่งขันในระดับโลก เมื่อก่อนเนี่ยนะเราอาจจะอยู่กันยังไงก็ได้นะมันไม่ค่อยมีผลกระทบ บ้านนอกนะก็อยู่กันตามภาษาบ้านนอก แต่ว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้น นะความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจ หรือแม้กระทั่งการเมืองไทยนะนักการเมืองใครขึ้นสู่อำนาจ เราจะเห็นว่ามัน เข้ามากระทบกับพวกเราอย่าง นะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราทำมาค้าขายร้านโชห่วยอยู่ดีๆนะ วันนี้กลายเป็นว่าสู้ไม่ได้ละ เพราะว่าสินค้านะคนไปซื้อ 7-Eleven หรือว่าไปซื้อ Lotus หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ Big C แล้วมันได้สินค้าดีกว่านะ สดกว่า ความ เจริญเนี่ยมันมาพร้อมกับนะอะไรที่มันต้องมากขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะ แล้วความสามารถในการหาเงินก็ต้องมากขึ้น เราทำธุรกิจอยู่ดีๆอ้าวมี ธุรกิจใหญ่เข้ามา กลืน ดีไม่ดีวันนี้ถึงขนาดมีธุรกิจต่างด้าวเข้ามานะ ใช้เรียกว่าเส้น ทางการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าสายป่านนะที่ยาวกว่าเนี่ย ก็ เข้ามาทำให้ตลาดเนี่ยอยู่ในมือเขาที่สุดเราก็ต้องแพ้ ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของกีฬาด้วยเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยนะไทยเรานี่ก็เคยอยู่ในช่วงที่เป็น พี่ใหญ่ของอาเซียน นะเรามาดูวันนี้ทุกประเทศเขาก็พัฒนาขึ้นนะเขาเอาจริงเอาจังมากขึ้น ไทยเราก็พัฒนา แต่ต่างชาติเขาเองก็เขาอยากจะนะสู้กับเราให้ได้ นะกินสู้กับเรียกว่าสู้กับอาเซียนเนี่ยกินไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนนี่ทำนายผลไว้ได้ล่วงหน้า แต่วันนี้ยิ่งมาสู้กับไทยเขายิ่งแข็งโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยเขาพยายามอย่างหนัก เรากินมาเลกินอินโดนีเซียก็ไม่ใช่ลงง่ายๆแม้กระทั่งสิงคโปร์ประเทศเล็กๆที่เขาพัฒนาแล้วก็ไม่ใช่ง่าย การแข่งขันเนี่ยมันต้องเอาจริงเอาจังนะ ผมดูลักษณะของไทยเราเนี่ย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่เครียดเรานะความเป็นพรรคเป็นพวกความสามัคคีภายในสุขภาพจิตที่ดีอะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เล่นจนเกินเหตุนะสนุกสนานจนเกินเหตุยิ่งช่วงนี้มีโซเชียลมีเดียมาเนี่ย มันก็จะเกิด ปัญหาได้นะ อย่างรถถังที่ทำน้ำหนักไม่ได้เนี่ย จะไปอ้างเรื่องความเจ็บป่วยอย่างเดียวไม่ได้หรอก ก็เจ็บแขนเนี่ย มันวิ่งได้มันลดน้ำหนักได้คนที่มีวินัยต้องทำได้ แต่นี่แต่งงานแล้วด้วยชีวิตที่เวลาไปเสียไปทุ่มกับเรื่องอื่น โซเชียลมีเดียเนี่ยจะมาบอกว่าเขามาออกที่หลังอะไรเงี้ยตอนหลังก็ซ้อมเต็มที่แล้ว แต่คำว่าเต็มที่เนี่ยยังไม่พอ นะคนที่ฝีมือดีแล้วคิดตัวเองจะชนะได้เนี่ยเกิดมีคนที่เขาพยายามมากกว่าเนี่ยแล้วเขาใช้สมองด้วย นะ โจนะณัฐวุฒิเนี่ยตัวเล็กกว่าตะวันฉาย นะครับ น้ำหนักน้อยกว่า กล้ามเนื้อดูเหมือนจะเล็กกว่าด้วยแต่ว่า นะการที่เขาเติบโตที่ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเนี่ย เขาใช้ความเป็นวิทยาศาสตร์ใช้ความมุ่งมั่น นะใช้สมาธิไม่วอกแวก ถ่อมเนื้อถ่อมตัว ขณะที่ตะวันฉายเนี่ยออกโซเชียลมีเดียมีคนสัมภาษณ์แล้วก็เก่งจริง มาครั้งนี้น้ำหนักก็ได้เปรียบช่วงชกก็ได้เปรียบ นะแต่ว่าไปเจอนะความฉลาดความเอาจริงเอาจังความพร้อมกว่าของโจณัฐวุฒิ ไอ้ความที่ขึ้นเวทีไปแล้วคิดว่ายังไงคราวนี้กูจะเอาให้ได้กูจะชนะเนี่ย นะครับความละเอียดในการซ้อม การวางแผน นะ มันอาจจะมองโจณัฐวุฒิว่ายังไงก็น่าจะอยู่ในอวยเพราะหนักกว่า เนี่ย หรือนักกีฬาวอลเลย์บอลเราเป็นบางช่วงที่ฟอร์มตกเนี่ย นะความที่สังคมโลกก็มองว่าน่ารักแต่วันนี้มันก็ดีนะทั่วโลกก็สาววอลเลย์บอลก็ทำตัวน่ารักมีเสน่ห์ดิ้นอะไรกันเนี้ยเล่นกล้องซึ่งไทยเราทำได้ดี แต่การเล่นแล้วการไปอยู่โซเชียลมีเดียแล้วการนะ แบ่งเวลาไปกับตรงนี้แทนที่จะมุ่งมั่น นะไม่ต้องห่วงสวยมากแต่ห่วงก็น้อยก็ดีแต่ว่ามุ่งมั่นซ้อมซ้อมอย่างหนักนะ เอาจริงเอาจังเนี่ย อีกเรื่องนึงที่ผมเห็นเนี่ยชิวๆกินกาแฟเนี่ย กาแฟจริงๆเนี่ยผมก็ดื่มประจำนะ แล้วก็เป็นกาแฟดำ วันหนึ่งก็ไม่เกิน2แก้วอะไรเงี้ยนะซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะเมื่อก่อนนี่ใส่ครีมใส่อะไรรู้สึกไม่ค่อยเป็นผลดี พอดื่มกาแฟแบบเล็กๆก็โอเคแต่ถ้าดื่มกันผิดเวลาเนี่ย <coughs> มันไปกระทบการนอน นะครับไปกระทบการนอนแล้วก็ถ้าเกิดจังหวะนั้นไปผสมกับการแข่งขันด้วยเนี่ยถ้า timing มันผิดเนี่ยอันตรายแค่ทำให้การนอนไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนั่นก็หนึ่งนะแล้วร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สองก็คือว่า กาแฟเนี่ยมันมีฤทธิ์ของมันอย่างนี้มันพุ่งมันทำให้พอเรากินปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นแต่พอเริ่มจะหมดฤทธิ์ปุ๊บเนี่ยร่างกายเรามันจะมีปฏิกิริยามันวูบลงนะ ถ้าจังหวะวูบนั้นเป็นจังหวะซ้อมเป็นจังหวะนะสำคัญสำคัญช่วงแข่งอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นผลดี นะมันของทุกอย่างเนี่ยมันมีสองด้านมันมีด้านดีและด้านไม่ดีเหมือนโซเชียลมีเดียกาแฟ นะชื่อเสียงอย่างเงี้ยมันก็มีผลทั้งนั้น คือที่พูดเรื่องรายละเอียดเรื่องเหล่านี้ก็เพราะว่าในการแข่งขันนั้นต้องละเอียดต้องเอาจริงเอาจัง ฟุตบอลทีมชาติเรานี่นะ <coughs> นะ ก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเก่งขึ้นเยอะ นะ ก็มาค่อนข้างจะถูกทางนะ นักฟุตบอลเนี่ยรู้แล้วว่าถ้าเอาจริงเอาจังนะดูแลร่างกายให้ดีเนี่ยมีตัวอย่างจากคนที่ไป ยุโรปแล้วก็ ไปอะไรนะ ญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันเห็นผลต่างจริงๆ แล้วญี่ปุ่นวันนี้ก็จะไประดับโลกนะเพราะเขาเอาจริงเอาจังนะความมีระเบียบวินัยที่สุดแล้วในความมีระเบียบวินัยการเอาจริงเอาจังเนี่ย เอาชนะพรสวรรค์นะ พรสวรรค์เนี่ยใครก็มันก็มีได้นะแต่ว่าถ้าเกิดร่างกายไปไม่ได้เนี่ยทั้งมวยทั้งฟุตบอลเนี่ย บางทีมันยุบมันสู้ไม่ได้ นะครับแค่ความเร็วเนี่ยกองหน้าถ้าเร็วกว่ากองหลังเนี่ยมันก็ยิงประตูได้แต่ถ้าเกิดกองหลังเร็วแข็งแรงด้วยเนี่ยยิงยากมันต้องอาศัยทีมเวิร์กอาศัยจังหวะอาศัยความฉลาดความอดทนทุกอย่างเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ อยากให้คนไทยตระหนักอยากให้รัฐบาลไทยตระหนักว่าการแข่งขันในโลกปัจจุบันนี้มันไม่ง่ายนะมันหนัก แล้วคุณภาพของคนเนี่ยสำคัญมาก รัฐบาลนะต้องนึกถึงประเทศชาติด้วยอย่าเอาแต่เรื่องนโยบายเรื่องการได้รับการเลือกตั้งเพิ่มเติม วันนี้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ยออกจากระบบเป็นล้านๆคนนะไม่เรียนต่อไม่มีปัญญาเรียนต่อ เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ความสามารถในการแข่งขันความเป็นชาติเนี่ยผมได้เตือนไปหลายโอกาสก็อยากจะย้ำอีกทีว่าการแข่งขันในโลกปัจจุบัน รวมทั้งความผันผวนของระบบต่างๆในโลกเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อม นะครับโอเคนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณรักษาทุกท่านนะครับ